การเคลื่อนไหวของเย่ปิงเริ่มรุนแรงและดุร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะผ่านไป สามสิบหก กระบวนท่าแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่ละการเคลื่อนไหวของตัวกระบี่เป็นอะไรที่ซูซางอาวี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เห็นกับตามาก่อนเลย หลังสิ้นความคิดที่เกิดขึ้นภายในสมองของเขา กระบวนท่าของกระบี่ของเย่ปิงก็มาถึง หนึ่งร้อยแปด กระบวนท่า โดยไม่มีสัญญาณใดๆเตือนล่วงหน้า สายฟ้าจากสวรรค์พันฟาดลงมากลางหุบเขาชิงหยน จนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว อัศนีบาท ซูซางอาวี่มองภาพตรงหน้าด้วยท่าทางตกตะลึง เพราะมีบางอย่างที่เขาไม่คิดว่าจะออกมา กระแสไฟฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งเข้าหากันและหลอมรวมเปลี่ยนแสงสีกลายเป็นสีชมพูเจิดจ้าเงาร่างของมังกรอัศนีสารค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาจากกีบเมฆด้วยท่าทางที่น่าเกรงขาม แน่นอนซูชางอาวี่รู้จักและคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีเพราะมังกรตัวนี้เคยปรากฏขึ้นในความฝันของเขามานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แรงกดดันที่ออกมาจากตัวของมันสั่นสะท้านไปทั่วบริเวณ นี่คือสัตว์เทวะที่สื่อถึงพลังอันสูงสุดของวรยุทธ์โดยแท้ ซูซางอาวี่ไม่สามารถขยับตัวหรือแม้แต่หายใจ เขาทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งๆด้วยความตะลึงงัน ไม่ผิดแน่ นี่เป็นเคล็ดวิชากระบี่ที่ข้าฝึกฝนมาครึ่งชีวิต มีเพียงสัญญาของการบรรลุระดับเจตนาสูงสุดเท่านั้นที่จะอัญเชิญอัศนีศาสตร์ออกมาโบยบินบนท้องนภาได้เช่นนี้ มันคือความฝันที่ข้าตั้งเป้าหมายมาโดยตลอด การฝึกเคล็ดวิชากระบี่ฤดูใบไม้ผลิให้สมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะได้ยินเสียงคำรามของอัศนีศาสตร์สักครั้ง เป็นอะไรที่ข้ายอมแลกด้วยชีวิตเพื่อให้ได้มา แต่แต่ทั้งหมดนั่นกำลังเกิดขึ้นกับศิษย์น้องคนนี้ที่ไม่มีรากวิญญาณใดๆ และที่สำคัญเขาฝึกมาจากรอยกระบี่ที่ข้าทิ้งเอาไว้แบบมั่วๆเนี่ยนะ Holy shit นี่มันเป็นไปไม่ได้ แน่นอน ใครก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพียงแค่ห้าลมหายใจต่อมาเสียงคำรามของอัศนีศาสตร์ก็เลือนหายไป สายฟ้าสีชมพูของมันถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวบาดตา และเสียงคำรามแห่งวสันต์ฤดูก็พลันปรากฏขึ้น มังกรอัศนีวสันต์คำรามกึกก้องเหมือนกับอยากเย้ยหยันฟ้าดินว่ามันได้ออกมาโลดแล่นบนยุทธภพอีกครั้งแล้วเคล็ดกระบี่ฤดูฝนบรรลุขั้นเจตนาสูงสุดเรียบร้อย ซูชางอวี่ยังไม่ทันได้ย่อยข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างกระดานหันตรงหน้านี้เข้าสู่สมองเลยด้วยซ้ำเสียงคำรามแบกอากาศอีกครั้งหนึ่งก็พวยพุ่งออกมาหลังกลุ่มเมฆปรากฏขึ้นเป็นอัศนีคิมหันสีส้มร้อนแรงเครื่องหมายแห่งระดับจิตนาสูงสุดของเคล็ดวิชากระบี่ฤดูร้อน มังกรอัศนีสองตัวปรากฏคู่กันต่างฝ่ายต่างแย่งกันคำรามเพื่ออวดศักดาของตนนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพิภพนี้มาก่อน ขณะเดียวกันเย่ปิงก็ไม่มีทีท่าว่าจะเคลื่อนไหวช้าลงแต่อย่างใด ตรงกันข้ามเขายังไล่ลำกระบี่เร็วขึ้นกว่าเดิม มันยังเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้น จนในที่สุดชูชางอวี่ก็มองตามการเคลื่อนไหวของเย่ปิงไม่ทันอีกต่อไป แต่เมื่อแสงสีส้มหายลับสายตาไป แสงสว่างสีฟ้าใหญ่เยือกก็พุ่งเข้ามาปกคลุมพื้นที่แทนพร้อมกับเสียงคำรามที่หนาวไปถึงกระดูกมันคืออัศนีเหมันซึ่งเป็นเคล็ดวิชากระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสี่ฤดู เคล็ดวิชากระบี่ฤดูหนาว ในด้านแรงกดดันและความน่าเกรงขามเคล็ดวิชากระบี่ฤดูหนาวถือเป็นที่หนึ่งมันยังให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากฤดูอื่นๆโดยสิ้นเชิง แต่สายตาของชูซางอวี่เหลือบไปมองเห็นมันเพียงแค่ชั่วครู่ความหนาวเยือกก็พุ่งเข้าใส่จิตวิญญาณของเขาทำให้รู้สึกเหมือนกับทุกๆอย่างบนโลกกำลังถูกแช่แข็งทุกอย่างหยุดนิ่ง ในที่สุดหลังจากผ่านไป สี่ร้อยสามสิบสอง กระบวนท่าเย่ปิงก็หยุดการเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี่คือเจตนากระบี่ที่ศิษย์น้องตรงหน้าใช้เวลาเรียนรู้ไปเจ็ดวันผ่านรอยแตกธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าศิษย์น้องคนนี้ได้แตกฉานเคล็ดกระบี่เทพสังหารอัศนีสีฤดูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าว่าเหตุใดเขาถึงยังไม่ขยับตัวอีกล่ะ ไม่ใช่แบบนี้มันยังไม่สามารถทำให้ศิษย์พี่ภูมิใจได้หรอกข้าพลาดตรงจุดไหนไปกันนะมันเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่แวบเข้ามาในใจเมื่อครู่นี้ อ่า ใช่แล้ว ต้องใช่แน่ๆ สิ่งต่างๆล้วนไม่มีจริง การมองเห็นใช่ว่าจะจับต้องได้เสมอไป แต่การจับต้องสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ต่างหากล่ะข้าพึ่งพากระบี่มากเกินไปนี่เอง โถเอ้ย ทำไมก่อนหน้านี้ถึงคิดไม่ได้กันนะ ศิษย์พี่ใหญ่ขอรับ ข้าจะขอแสดงอะไรให้ท่านดู อีกสักหน่อยได้หรือเปล่า ดูนะขอรับ ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมศิษย์พี่ถึงได้เน้นย้ำกับคำว่ามองไม่เห็น ที่แท้จริงก็เพื่อให้ข้าตระหนักได้ถึงจุดนี้นี่เอง การควบแน่นธาตุทั้งห้าด้วยพลังฟ้าดินและใช้มันเป็นกระบี่ที่มองไม่เห็นต่างหากลาถึงจะเรียกได้ว่ารู้แจ้งในวิถีกระบี่ มา มันภาพอะไรของมันฟ้า แล้วนั่นมันอะไรกัน เขาสร้างกระบี่ขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้ยังไง อย่ามาล้อเล่นนะเฟ้ย แม้แต่ปรมาจารย์ซีจี้ก็ยังต้องพกกระบี่ไว้ที่หลังอยู่เลยนะ ความรู้สึกเมื่อครู่หลังจากที่กระบี่เหมานคำรามออกมา มันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกแช่แข็งและเหี่ยวเฉาลงไป แต่ตอนนี้หลังจากที่เขาสร้างกระบี่ขึ้นมาจากธาตุทั้งห้า มันทำให้ข้ารู้สึกได้ถึงความสดชื่นและการเกิดใหม่ เพียงแค่ชั่วพริบตา แต่ราวกับว่าผ่านไปเป็นหมื่นปี เติบโตไร้สิ้นสุดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เหมือนวิถีใต้หล้าหวนคืนสู่สามัญ